พรุ่งนี้ยังอยู่ให้แก้ไข มีความหลังเป็นบทเรียนให้สอนใจ อนาคตวันข้างหน้าเป็นอย่างไรอยู่ที่เรา ณ บัดนี้ บริษัท SuvarnabhumTH Network ขอนำทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศงานวันแห่งเกียรติยศ พบกับพิธีกรคู่ขวัญ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันสิบเจ็ด คุณเปรมิกา พาเมล่า และคุณอดิศักดิ์พิรุณเจริญสุขได้ณบัดนี้
Found a love for me. Well, darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me.
We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand. Be your girl, you'll be my man. And I see my future in your eyes. Well, baby.
Good evening, ladies. Good evening, ladies and gentlemen. สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แพมปรมิกาพาเมล่านะคะ Miss Grand Thailand สองพันสิบเจ็ด ค่ะ
ครับผมอาร์ตอดิศักดิ์พิรุณเจริญสุขนะครับ
ค่ะ และวันนี้นะคะ พวกเราทั้งสองคนนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ บริษัท SuvarnabhumTH Network จำกัด ที่ได้มอบหน้าที่อันทรงเกียรติให้พวกเราเป็นพิธีกรของค่ำคืนนี้ด้วยค่ะ และวันนี้นะคะ คุณอาร์ต
ครับคุณแพม
ดิฉันได้ข่าวว่าบริษัทสุวรรณภูมิของเรานะคะ เปิดมาแค่หนึ่งปีเท่านั้นนะคะ แต่ในห้องประชุมนี้คนเยอะมากๆเลยค่ะ
อืม เยอะจริงๆครับคุณแพม
ใช่แล้วค่ะ แล้วดิฉันนะคะ คุณทราบหรือเปล่าว่าก่อนที่จะมาเป็น Miss Grand Thailand เนี่ย ก่อนหน้านี้เป็น Miss Grand อะไร
ถ้าผมจะไม่ผิดคุณน่าจะเป็นมิสแกรนด์กระบี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มาจากภาคใต้ เพราะฉะนั้นดิฉันมั่นใจว่าต้องมีคนจากภาคใต้แน่นอนไหนขอเสียงคนภาคใต้หน่อยค่ะ โอ้โห คนภาคใต้เอาใหม่ได้ไหมคะ นี่คว้าแชมป์ภาคใต้มาได้เลยนะคะ แล้วก็ได้มิสแกรนด์ไทยแลนด์ขอเสียงคนใต้อีกครั้งหนึ่งค่ะ โอเคค่อยชื่นใจหน่อย
แต่คุณแพม ผมมั่นใจว่าคนกรุงเทพมหานครเสียงจะดังกว่านี้
อ้าวลองดูค่ะ
ขอเสียงคนกรุงเทพมหานครหน่อยครับ ขออีกรอบได้ไหมครับ ขอเสียงคนกรุงเทพมหานครหน่อยครับ
สงสัยยังกินไม่อิ่มแน่เลยวันนี้นะคะ
น่าจะอย่างนั้นแหละครับ
น่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะ เอาละค่ะ มีจากประจวบไหมคะ โอ้โห
โอ้โหประจวบนี่ดังกว่ากรุงเทพกับกระบี่อย่างนี้เนี่ย
ประจวบ <laughs> ใช่ค่ะ และมีจากอู่ทองไหมคะ
และ
And we also think there are people from Cambodia, right?
ใช่ครับผมคิดว่ามีคนจากกัมพูชา so ขอเสียงคนจากกัมพูชาหน่อยครับ Can I please hear about for Cambodia?
Oh wow, I can hear you from there. Okay. ถึงเราจะมาจากที่ไหนนะคะ พวกเราคือครอบครัวเดียวกันนะคะ คือครอบครัวบริษัท SuvarnabhumTH Network นั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะงานของเรานะคะเป็นงาน The Honor Success ครั้งยิ่งใหญ่ครั้งแรกเลยนะคะ ให้กับผู้ที่ประสบความสำเร็จกว่า ยี่สิบห้า ท่านด้วยกันนะคะ ซึ่งวันนี้เรามีตำแหน่งความสำเร็จนะคะ มี Double Diamond Triple Diamond Blue Diamond และ Crown Diamond ค่ะ นอกจากนี้จะมีการแสดงนะคะ วี ที อาร์ และปิดท้ายโดยแขกพิเศษนะคะ ที่จะมาแชร์แรงบันดาลใจนะคะ ในค่ำคืนนี้ด้วยค่ะ
เอาละครับ ณ โอกาสนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านพบกับ วี ที อาร์ บริษัท SuvarnabhumTH Network นะครับ ขอเชิญรวมได้เลยครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ